จากจารึกที่กรอบประตูทางเข้าอุโมงค์พระธาตุเชิงชุม อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร พบจารึกอักษรขอมโบราณ มีอายุอยู่ในราวพุทธศตวรรษที่ สิบห้าถึงสิบหก ในจารึกบรรทัดที่ สิบเอ็ด กล่าวว่า ปราสาทแห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อถวายแด่สงกรานต์ หรือสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่ เมื่อ หนึ่งพัน ปีที่ผ่านมา
ตอนนี้ผมนั่งอยู่ที่กึ่งกลางประตูของปราสาทขอม ซึ่งปัจจุบันนี้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นพระธาตุเชิงชุมครับ แต่ว่านั่นคือปราสาทขอม ตรงตรงที่ผมชี้เนี่ยคือขอบประตูด้านซ้ายมือของผมจะหันหน้าแบบนี้ จะมีจารึกเป็นภาษาขอมโบราณทั้งหมดประมาณ สิบเอ็ด บรรทัดครับ แล้วในบรรทัดเกือบสุดท้ายเลยเนี่ยมีคำว่าถวายแด่สงกรานต์ คำคำนี้มีนัยยะสำคัญครับ คือการจารึกแบบนี้เนี่ยขอมเนี่ย เขาเป็นคนที่เอาจริงเอาจัง เขาไม่ได้ทำอะไรเล่นๆ ฉะนั้นทุกคำของคำจารึกนั้นมีที่มาที่ไปครับ แล้วคำว่าถวายแด่สงกรานต์ก็คือหมายความถึงว่าปราสาทหลังนี้ถ้าท่านมานั่งอยู่ในวันสงกรานต์ ตั้งแต่เป็นพันปีมาแล้วจนถึงทุกวันนี้ ท่านจะเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นที่กึ่งกลางของตัวของประตูนี้ครับ จริงๆก็คือประตูนี้นะ เพราะประตูที่ข้างหลังเนี่ยสร้างในสมัยล้านช้างเป็นการดัดแปลง แต่ประตูจริงคือประตูนี้ ถ้ามีการทำพิธี ฐานโยนีที่พบที่วัดพระธาตุเชียงชุม ตอนนี้เก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์ตึกหนึ่งของมราชภัฏ ฐานโยนีจะต้องตั้งอยู่ตรงกลางครับ แล้วก็มีศิวลึง พราหมณ์จะทำหน้าที่เทน้ำ บนลงศิวลึง แล้วก็ไหลออกไปทางท่อสมสูตร คือท่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ทางทิศเหนือทิศเหนือครับ แล้วก็มีตำแหน่งดวงอาทิตย์อยู่กึ่งกลางพอดี ตรงนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเรามีการดัดแปลงอะไรหลายอย่างแล้ว ผมก็เลยจำเป็นต้องไปถ่ายรูปดวงอาทิตย์ที่ตรงข้างหน้าหลวงพ่อองค์แสน เพราะถ่ายตรงนี้ไม่ติดครับ หลวงพ่อองค์แสนจะบังดวงอาทิตย์ ผมได้พิสูจน์ชัดเจนครับว่าวันที่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก แล้วก็วันนี้อีกหนึ่งวัน ผมได้มานั่งอยู่ตรงนี้ตั้งแต่ตีห้าครึ่ง เพื่อจะยิงภาพดวงอาทิตย์ตั้งแต่ดวงอาทิตย์ยังไม่ขึ้น จนถึงดวงอาทิตย์ขึ้น ดวงอาทิตย์ขึ้นตรงกลางพอดีครับ ผมมีภาพถ่ายชัดเจน ก็ตรงกับคำจารึก เห็นไหมครับว่าคำจารึกเมื่อพันปีที่แล้ว สะท้อนความจริงของตำแหน่งดวงอาทิตย์ในวันสงกรานต์ คราวนี้ก็มีคำถามครับว่าสงกรานต์จริงๆนั้นหมายความว่าอะไร ถ้าไปถามคนวัยรุ่นทุกวันนี้เขาก็บอกสงกรานต์คือเอาน้ำมาสาดกัน เป็นประเพณีเอาน้ำมาสาดกัน จริงๆไม่ใช่ครับ สงกรานต์นั้นหมายถึงวันสิริมงคล เป็นการเริ่มต้นปีใหม่ ของคนยุคนั้น ทำไมเริ่มต้นปีใหม่ เขาถือราศีเมษครับถ้าดวงอาทิตย์เคลื่อนออกจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษนั่นคือปีใหม่ของบรรพชนในยุคนั้นนี่คือความเชื่อครับฉะนั้นการประกอบพิธีสำคัญต่างๆจะต้องทำในวันปีใหม่ และพิธีนี้ก็ตกมาถึงทุกวันนี้ครับเรายังมีการอะไรครับรดน้ำผู้หลักผู้ใหญ่มีการสรงน้ำพระในวันสงกรานต์แต่ว่าสงกรานต์ในยุคนั้นเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ทำแบบเราแต่เขามีการประกอบพิธีทางศาสนาซึ่งเป็นวันสำคัญแล้วก็ในตรงนี้ครับ ถ้าเป็นพันปีที่แล้วเนี่ยทั้งผมทั้งท่านเนี่ยมานั่งอยู่ตรงนี้ไม่ได้ครับเพราะเราเป็นประชาชนทั่วไปคนที่จะเข้าไปในปราสาทขอมได้จริงๆนั้นมีแค่สองคนเท่านั้นครับคือเจ้าเจ้าผู้ครองนครคนที่ใหญ่ที่สุดในเมืองนั้นกับพราหมณ์ผู้ทำพิธีครับ ส่วนประชาชนทั่วไปอย่างเราเราท่านๆเนี่ยต้องนั่งอยู่ข้างนอกครับเพราะว่าในนี้เนี่ยเขาถือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ไม่ให้บุคคลภายนอกเข้ามาเข้าได้เฉพาะคนที่เกี่ยวข้องคือเจ้ากับพราหมณ์เท่านั้น ส่วนคนทั่วไปก็อยู่ข้างนอกแล้วทำไมจะต้องสร้างปราสาทหลังนี้ให้หันหน้าตรงกับสงกรานต์นั่นคือสิริมงคลครับฉะนั้นการตั้งเมืองนี้ทั้งเมืองเนี่ยจึงตั้งเมืองให้หันหน้าไปหาตำแหน่งดวงอาทิตย์ที่มุมแปดสิบองศา เดี๋ยวถ้าผมจะพิสูจน์ให้ท่านดูนะผมจะใช้ จี พี เอส ไปจับที่ฐานพระธาตุเชิงชุมท่านจะเห็นตัวเลขแปดสิบขึ้นมาใน จี พี เอส
ตัวเลขแปดสิบนี้มีนัยสำคัญอะไรบ้าง
มีครับแปดสิบนี่คือมุมของดวงอาทิตย์เมื่อพันปีที่แล้วครับ หมายความว่าถ้าท่านยิงไปที่ทิศเหนือเนี่ยนั่นคือศูนย์องศาท่านกวาดมาทางซ้ายมือเนี่ยแปดสิบองศานี่คือตำแหน่งของดวงอาทิตย์เมื่อพันปีที่แล้ว ทุกวันนี้ดวงอาทิตย์ก็ยังอยู่ที่แปดสิบองศาครับ ท่านพิสูจน์ได้ตัวเองได้อย่างเมื่อเช้านี้ชมรมไทยเก๊กได้ไปพิสูจน์แล้ววิธีพิสูจน์ง่ายมากครับผมเริ่มบรรยายตั้งแต่ตีห้าครึ่งพระอาทิตย์ยังไม่โผล่เลยแล้วผมชี้ว่าดวงอาทิตย์จะต้องขึ้นที่กึ่งกลางของบาราย สระพังทองเนี่ยจริงๆแล้วคือบารายครับบารายคู่กับปราสาทขอม บารายจะอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือขององค์ปราสาทครับ ทุกวันนี้เราเปลี่ยนชื่อเป็นสระพังทอง
อืม
ครับจากอันเดียวกัน ตีห้าครึ่งยังไม่เห็นดวงอาทิตย์เลยคนอาจจะนึกในใจว่าเอ๊ะจะจริงไหมพอหกโมงเสร็จเสร็จดวงอาทิตย์ขึ้นที่จุดกึ่งกลางพอดี สายตาของทุกท่านชมรมไทยเก๊กยอมรับหมดครับเพราะว่ามองด้วยตาของตนเองดวงอาทิตย์ขึ้นที่จุดกึ่งกลาง จะเห็นว่าองค์พระธาตุนั้นหันหน้าไปที่ทิศแปดสิบองศาจากทิศเหนือครับ แล้วถ้าเอาคำว่าแปดสิบองศาเอาเส้นลุ้งเส้นแวงของตำแหน่งเนี้ยไปเข้าในโปรแกรมคอมพิวเตอร์ดาราศาสตร์ แล้วก็ทำ simulation ย้อนหลังกลับไปพันปีที่แล้วจะเห็นดวงอาทิตย์ตรงกึ่งกลางนี่ในราศีเมษเป๊ะครับ ซึ่งถึงเดี๋ยวผมผมมีภาพกราฟิกให้ดูครับ ฉะนั้นก็แสดงว่าคำจารึกกับปรากฏการณ์บนท้องฟ้าเนี่ยตรงกันครับพิสูจน์ได้
เกี่ยวเนื่องกัน
ครับ เห็นไหมครับว่าจารึกนี่เป็นเป็นภาษาสันสกฤตครับ แล้วก็บรรทัดเนี้ย เนี่ยถวายแด่สงกรานต์ครับ เออจริงๆแล้วผมก็อ่านภาษาสันสกฤตไม่ออกนะแต่ว่าผู้เชี่ยวชาญของกรมศิลปากรเนี่ยเขาได้แปลไว้เรียบร้อยแล้วแล้วผมก็เอาคำแปลเนี่ยมาเทียบบรรทัดต่อบรรทัดก็ออกมาเป็นถวายแด่สงกรานต์ ฉะนั้น คำว่าถวายเนี่ยถ้าตีความชัดเจนก็คือเขาให้ความเคารพ ต่อสงกรานต์ก็คือการสร้างเมืองสร้างปราสาทสร้างทุกสิ่งทุกอย่างในเมืองนี้ให้หันหน้าให้ตรงกับสงกรานต์ครับนี่
งั้นก็หมายความว่าปราสาทหรือพระธาตุนารายณ์เจงเวงปัจจุบันเนี่ยหรือ รวมทั้งสับสาพังทองเนี่ยก็เป็นการสร้างขึ้นมาเพื่อถวายสงกรานต์งั้นมีนัยยะ หมายถึงการเข้าสู่ฤดูกาลอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ครับเออถ้าเป็นปราสาทดุมเนี่ยจะขนานกับปราสาทเชิงชุมเป๊ะครับที่แปดสิบองศาเป๊ะแต่ว่านารายณ์เจงเวงกับภูเพกเนี่ยเป็นอีกพราหมณ์หนึ่งนะตรงนั้นเขาเอาวันอีควินอก
อืม
ก็แสดงว่าเจ้าที่เขามาปกครองเมืองเมืองนี้เนี่ยคงมีเจ้าหลายองค์และเจ้าแต่ละองค์เนี่ยก็คงจะมีสินแสหรือพราหมณ์ประจำราชสำนัก
อืม อืม
แล้วแน่นอนครับสินแสหรือพราหมณ์เนี่ย เขาก็มีอะไรครับองค์ความรู้ของแต่ละท่าน ก็เหมือนกับทุกวันนี้ครับว่าสินแสแต่ละท่านท่านก็มีเรื่องราวองค์ความรู้ของแต่ละท่านฉะนั้นการสร้างปราสาทเนี่ย จึงจึงไม่เหมือนกันครับผมได้ทำการวิจัยแล้วนะว่าปราสาทขอมเนี่ยมีคร่าวๆเลยเนี่ยสามสเปคบวกหนึ่งสเปคสเปคแรกเลยคือหันหน้าเข้าหาทิศตะวันออกแท้นั่นคือวันอีควินอกคือวันที่กลางวันเท่ากับกลางคืนปัจจุบันตรงกับวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนเหมือนกับนารายณ์เจงเวงและปราสาทภูเพกครับอ่านี่นี่ก็มีหลักฐานนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งหันหน้าเข้าหาราศีเมษที่แปดสิบองศาก็คือพระธาตุเชิงชุมกับพระธาตุดุมเห็นไหมครับคู่กันแล้วแล้วก็เมืองนี้ทั้งเมืองเป็นแปดสิบองศาทั้งหมดอีกสเปคหนึ่งไม่ได้อยู่ที่จังหวัดเราครับอยู่ที่บุรีรัมย์ ปราสาทพนมรุ้งเนี่ยเขาเอาฟูลมูลมาเกี่ยวด้วย คือเอาจันทรคติมาเทียบฉะนั้นเขาเลยไปที่แปดสิบห้าองศาครับแสดงว่าวันที่สร้างปราสาทนั้นเนี่ย เป็นเป็นราศีเมษด้วยแล้วก็มีพระจันทร์เต็มดวงด้วย ผมก็ได้ทำการคำนวณไว้เรียบร้อยแล้วครับเห็นไหมครับว่าการสร้างปราสาทขอมนั้นเนี่ยแต่ละปราสาทจะมีนัยยะสำคัญของตนเอง ครับ
งั้น ที่พระธาตุเชิงชุมเป็นแห่งเดียวที่มีคำจารึกว่าสงกรานต์ใช่ไหมในในประเทศไทย
ใช่ครับเพราะ ครับคือจริงๆแล้วคำว่าจารึกคำว่าถวายแด่สงกรานต์เนี่ยผมยังไม่เคยเห็นคำจารึกที่ไหนอีกเลยผมพยายามค้นเอกสารของกรมศิลปากรครับ มีถวายแด่สงกรานต์เนี่ยมีมีที่เดียวที่พระธาตุเชิงชุมและก็ที่เดียวที่ทำมุมตรงกับสงกรานต์จริงๆคำจารึกกับปรากฏการณ์จริงบนท้องฟ้าเนี่ยสอดคล้องกัน ศาสตร์แห่งความเชื่อและวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องเดียวกันครับมันพิสูจน์กันได้ ไม่ใช่เรื่องงมงายนะเพราะถ้างมงายจริงแล้วเนี่ยดวงอาทิตย์จะขึ้นตรงกับการคำนวณเหรอครับถ้าเป็นงมงายอย่างที่เขาว่า
ครับครับสน้อย
ดวงอาทิตย์เนี่ย ก็ไม่ตรงสิครับ
ครับ
ฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยตรงกันหมดก็แสดงว่าคำจารึกของเขากับสิริมงคลที่เขาตั้งใจไว้เนี่ย สามารถพิสูจน์ได้ด้วยหลักวิทยาศาสตร์ครับ
คำแปลที่อยู่ตรงศิลานี้แปลว่ายังไงครับอาจารย์ครับ
ครับเขามีคำแปลเนี่ยเดี๋ยวผมจะสรุปสาระสำคัญนะเขามีคำแปลว่าขั้นเลิกเลิกยามเอ่อว่ามีการมาทำพิธีที่นี่ในวันนั้นวันนี้เสร็จแล้วก็มีการกล่าวถึงให้ผู้ใหญ่บ้าน เอ่อโขนพงเนี่ยเป็นเป็นเจ้านายยุคนั้นนะไปดูแลบ้านนุรพิเนาที่นอกเขตตัวเมืองผมเดาว่าตรงน่าจะเป็นนารายณ์เจงเวงแล้วก็หมู่บ้านที่อยู่ในเขตเมืองเนี่ยก็คือหมู่บ้านแฉลงแล้วก็มีหัวหน้าในหมู่บ้านแฉลงแล้วก็มีการถวายวัวควายมีการถวายข้าวสารข้าทาสบริวาร ให้กับเมืองเมืองนี้ซึ่งเป็นพิธีกรรมยุคนั้นฉะนั้น สาระสำคัญของจารึกทั้งหมดเนี่ยเป็นการกล่าวถึงการสร้างบ้านสร้างเมืองกล่าวถึงการให้ความเคารพกล่าวถึงการถวายสิ่งของให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ถวายแด่สงกรานต์ครับ